มันเผา หมากลิ้นจี่ พวงจักบาทนี่นะ โอ้ ฮังผึ้ง โอ้ ฮังต่อบ่ อันขายจังไหนอะ โอ้ โลละ 300
เป็นขีดแล้วก็ขาย
ฮังต่อ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลูกออกมาก่อน มานะแม่
มันเป็นโตอยู่เลยเนาะ กล้วย หวีจักบาทนั่นน่ะ โอ้ 25 ไข่มดแดง ไข่เวียดนามพี่น้อง หน่วยละ 10 บาท สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะ หม่องนี้เป็นพวกขายผักส่งพี่น้อง ของขายหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้
กินน้ำก็เบิดแล้ว
หมากนาว หมากเกาลัด หมากลิ้นจี่อะพี่น้อง ร้านนี้ ฮังต่อ ฮังจักบาทนั่นน่ะ
อะไรคะ
ไอ้ฮังผึ้งอะ
150 จ้ะ
โอ้ 150
150
ไข่มดแดงก็มี โอ้ พี่น้อง ร้านนี้ฮังผึ้งหลายขนาดเลยค่ะ
มันสั่งลงมา 140 บาท ฮังใหญ่ 150 100
ขายจังไหนอะแม่
หอยโล 40 บาท
ขายจังไหนนั่นน่ะ นี่ฮังผึ้งงามๆ พี่น้อง
นี่นะเท่าไหร่ 100 บาท
อันนี้จักบาทแม่
100 บาท
โอ้ ฮังละ 100
เอาเลือกเอา
ฮังผึ้ง
140 บาท
ใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง ฮังน้อยฮังใหญ่ รังผึ้ง จักจั่น กล่องละ 100 กล่องละ 100 ข้าวเม่า ข้าวก่ำพี่น้อง ร้านข้าวหลาม เฮ็ดใหม่ๆ เลยค่ะ
เป็น 3 โล 100 เด้อ ว่าโทษว่าเขาเขาไปตีให้แน่ละว่าจ้ะ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะ ของขายหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้ ร้านนี้ขายผักแก้ว กล่องละ 20 สามกล่อง 50 ปลาตอง ปลากด มะนาว อะโวคาโด โลละ 60 บาท ผักสดๆ เลยค่ะ
บ่เป็นหยัง ยังอยู่
แมงแคง ผักหวาน น่องควายก็มีขาย
เอาแม่ค่อยเอาเลย
อันนี้ขายไข่มดแดงพี่น้อง กล่องละ 50 บาท งามเลยค่ะ คนหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้ อาหารป่า อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาค่ะ ดอกกระเจียว ผักหวานแมงแคงพี่น้อง อึ่งหมากแดงพี่น้อง กิโลละ 200
นั่งลำบากเลย มีของฝากคนเลย
อึ่งเผาพี่น้อง โล 350 ปูนา ตัวใหญ่ๆ สดๆ เลยค่ะ โลละ 40 บาท
40 บาท 40 บาท
ไข่มดแดงแม่เป้ง กล่องจักบาทนี่นะแม่ โอ้ กล่องละ 20 กล่องละ 50 ปูนา อันนี้ก็ขายดอกกระเจียวพี่น้อง กำละจักบาทอะดอกกระเจียวพ่อ โอ้ กำละ 10 สามกำ 20 ดอกกระเจียว ปูนา จีหล่อ ดอกกระเจียวนี่พี่น้อง ร้านนี้ เขียดน้อย ผักหวาน แมงแคง
จานละ 50
จานใหญ่ๆ 50 บาท แมงแคงจานละ 100
แม่ 50 บาทเลยแม่ แกงไข่มดแดงแม่
เจ้าขาย 500
ร้อยเดียวจ้า ร้อยเดียว
ไม่ใช่ร้อยเดียว อันนี้ 80
โอ้ ทั้ง
มีแต่น้ำมันเลย นี่ นี่
โอ้ 80 บาท
80 บาทค่ะ อันนี้ร้อยเดียว
อันนี้ 100
ร้อยเดียวยกเลย เอาหมดจ้า
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะ ปลาแห้ง
จักบาทอันปลาซิวใหญ่
40 บาทจ้า
ข้าวจี่ลาวพี่น้อง แบบมีไส้นำก็มี แบบมีไส้จักบาทอะพี่ โอ้ แบบมีไส้ 40 บาทพี่น้อง
ซิมแล้ว
ผักหวานไข่มดแดง
สามกล่อง 50 เลยจ้ะ
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะพี่น้อง ของกินหลายคือเก่าค่ะ แมงแคงผักหวาน กล่องละ 20 บาท ผักหวาน
ราคาสามกอง 50 จ้า คือบ่ 30
หวายก็มีพี่น้อง มัดละ 200
เอ๊ะ ย่างตรงนี้เหรอ
ปลาค่อ ปลาปาก ปลาน้ำโขงอะค่ะ ไข่มดแดง จานใหญ่ๆ จานจักบาทนะพี่ โอ้ จานละ 50 แม่เป้งไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้ ลูกต่อแมงแคงน้อย แมงแคงใหญ่ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้อง ปูนาโล 150 พี่น้อง
เขียดตัว 50 จ้า
เขียดคู่ละ 50 บาท
50 เป็นแห้ง
จีหล่อไข่มดแดง เขียด อันนี้ก็ถุงละ 50 บ่
เอาบ่ทันจะลดลง
50 บาท 50 บาท
150 ได้ไหมล่ะ
จีหล่อ อันนี้น้ำผึ้งขวดพี่น้อง น้ำผึ้งป่า แม่เป้ง อันกล่องจักบาทนี่นะ
50
โอ้ กล่องละ 50 จิหล่อ อันนี้คู่จักบาทเนี่ย จิหล่อ
50
โอ้ คู่ละ 50 40 ก็ได้ จิหล่อ เขียดน้อย
นี่ขนุนเด้อ สิเอา 40 20 บาท 30 50
ไข่มดแดง เขียด ถุงจักบาทนี่นะ
350 จ้า
โอ้ 350 โลหนึ่งบ่ อ๋อ เขียดพี่น้อง โลละ 350 แกงผักสด
10 บาทจ้า
ผักสดๆ พี่น้อง หวายก็มีขาย หน่อไม้ สูตรเนื้อต้มพี่น้อง ชุดละ 100 เนื้อต้ม งัวน้อยเผา น่องควาย นมงัวพี่น้อง อยู่นี่ ผักหวานงามๆ พี่น้อง ถุงละ 50 บาท หัวเชื้อเห็ดก็มีขายร้าน เงินจานละ 50 บาท จานใหญ่ๆ เลยค่ะ ผักหวานกับเห็ด
มีหมูมีเนื้อพร้อมค่ะ ตัวนั้นน่ะกำไร 30 ตัวนี้แหละ 70 เด้
ดอกกระเจียว แมงแคง
ต่างกันนะ ต่างกัน 30 40 บาท แกงหมด
ปลายอนพี่น้อง จานละ 100 เขียด รังผึ้ง ไข่มดแดงร้าน
โลละ 100 โลละ 100 โลละ 100 ค่ะ
ปลาตอง
ตัวใดคะ
ปลาตอง ปลากด โลละ 100 พี่น้อง
ต้องโลละ 100 ค่ะ ขายอยู่สี่เลยค่ะ
ปลาตอง
ยายโลละ 100 ค่ะ
เบิ่ง ไปทอด ไปทอดมันค่ะ
ปลาตองโลละ 100
150 มันอยู่ยายอ่ะ
ปลาตอง ปลากด ปลาเพาะ พี่น้องร้านนี้ ปลาน้ำโขงสดๆ เลยค่ะ ปลาค่อโลละ 120 เหลืออยู่สองโตพี่น้อง ไข่มดแดงกับแม่เป้งร้านนี้ ปูนา ถั่วดิน ผักสด กุ้งเต้น กล่องละ 20 บาท
เอ้ย มีอันหนึ่งวันใดอยากได้อันหนึ่ง
ไข่มดแดง ลูกฮวกไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้ 100 แมงแคง
ของยายใส่
ร้านนี้ขายกบ จานละ 100 จานละ 100 เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
ได้เบิดนี่ก็ของเขาแม่เอ้ย ก็หิ้วมาขายให้เขา
กบจานหนึ่งแม่
มีแล้วมื้อนี้มี
ปูนา โลจักบาทนี่แม่
โลละ 50 ค่ะ
โอ้ ปูนาโลละ 50 ตัวใหญ่
เผ็ดอ่ะ
ไก่ลาด
แมว เอาไก่นำบ่เผ็ด เอาไก่นำบ่
ก้าติบข้าวพี่น้อง ข้าวจี่ลาว บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เด้อจ้า